สวัสดีค่ะ หนูชื่อพุดตานค่ะ วันนี้ได้สิบเดือนกว่าแล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว สิบเดือนกับอีก สิบวัน วันนี้หนูมา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ <laughs> สวยไหมพุดตาน ไปไหนไหนไหน พาพุดตานเดินทะเลครั้งแรกค่ะ เห็นไหม อะไรลูก ทะเลนะ ไป อืม จึงเจาะจริงจริง พุดตาน ไหนลูก หืม นะ ตกใจไม่เคยเห็น ไหนลูก ยาย